SPORTNEWS654 ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกคู่ระหว่างไวกิงเกอร์ เรยาวิคพบกับแชมร็อค โรเวอร์สนะคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 01.45 น.ตามเวลาประเทศไทยนะเรตราคามานะไวกิงเกอร์ เรยาวิคเป็นต่อที่+10ครับฟันธงลงซอนะว่าเชียร์บอลเจ้าบ้านได้จะด้วยผลประกาศใดไปฟังทัศนะกันนะครับไวกิงเกอร์ เรยาวิคนะทีมแกร่งลีกไอซ์แลนด์นะเข้ามาลุยรอบคัดเลือกในฐานะแชมป์ลีกนะผลงานซีซั่นก่อนถือว่ายอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามมาตรฐานนี้ก็ไม่ได้ตกไปจากเดิมเท่าไหร่นะเกมนั้นนี้วางระบบ 4-2-3-1 โอลิเวอร์ แอคครอดนำคุมเกมรับมีแทนนัน ดานิล ยูริชนะที่ยิงไปแล้ว6ประตูกับอีก3แอสซิสต์เนี่ยปั้นเกมตรงกลางสนับสนุนกองหน้าอย่างวาลิมาโทอิงกิมูดาซันนะครับกองหน้าตัวเก่งฝั่งแชมร็อค โรเวอร์สนะทีมชั้นนำลีกไอร์แลนด์นะครับผลงานในลีกซีซั่นนี้ drop ลงไปเล็กน้อยนะรั้งที่ 4 ในปัจจุบันนะหลังจากที่ผ่าน 23 เกมในเกมลีกของพวกเขานะเกมนี้มาเยือนนะระบบ 3-5-2 มีโรเบโต โลเปสนะครับคุมเกมรับให้ทางด้านอารอน แม็กเอนเนฟกับทางด้านดารานูเจนนะครับคอยสนับสนุนกองหน้าอย่างจอห์นนี่เคนนี่นะครับมาลุยกันรอบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะสำหรับทั้ง2ทีมนะอย่างไรก็ตามจากฟอร์มปัจจุบันเนี่ยไวกิงเกอร์ เรยาวิคดูครบเครื่องกว่านิดๆนะแถมได้เปรียบกับการเล่นในบ้านดูแล้วนะนี้ยกแรกเนี่ยน่าจะเป็นไวกิงเกอร์ เรยาวิคนะที่ชิงความได้เปรียบเอาไว้ได้ก่อนครับฟันธงสกอร์นะว่าคู่นี้ไวกิงเกอร์ เรยาวิคดีพอที่จะเฉือนเอาชนะแชมร็อค โรเวอร์ 1-0 รับทีเด็ดเพิ่มจะมาสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ